โอ้ยฉันล้มโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้อย่าตีฉันโอ้ยโอ้ยนี่จะมาเป็นกระเทยเหมือนกันเหรอบอกเลยแกอยู่ซอยไหนฉันอยู่ซอย8โอ้ยฉันอยู่ซอย4โอ้ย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 หยุดก่อนให้ฉันลุกก่อนโอ้ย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 ให้ฉันลุกก่อน ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับไอกันอีกแล้วนะคะทุกคนกับเกม Roblox นะคะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ใน map ที่แบบว่าจะเทยอย่างเรานะคะทุกคนแบบ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอมันยอมกันไม่ได้นะคะทุกคนก็คือ map จิกผมนะคะทุกคนเนาะแบบ เราก็จะมาตบกับเราตัวมัมตัวแม่นะคะทุกคนเนาะใน map แห่งนี้นะคะทุกคนแล้วก็วันนี้เราจะมาจิกเปียผมพวกจะเทยทั้งหลายนะคะทุกคนเนาะโอเคค่ะทุกคนวันนี้ไอก็ซ้อมมือมาแล้วเรียบร้อยเนาะพร้อมที่จะตบแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนเนาะวันนี้ก็มาไปตบกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราขอไป survey ดูก่อนเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นโอ้โหฝั่งนั้นคือเกิดอะไรขึ้นไอ้จะมาตบจะได้ไปดิกระเทยน่ะมันมั่นหน้าไงแหละดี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 จะเอาทางฟาดดีดีเป็นไงล่ะโอ้ยเดี๋ยวอย่าเอาไฟเผาฉันสิฉันร้อนนะสถานการณ์คือค่อนข้างที่จะหนักหน่อยค่ะทุกคนแต่ว่าเราคงจะยังไม่ไปเนาะอุ้ยเก็บผมได้ด้วย <laughs> มันเก็บผมได้ด้วยมันสามารถเอาผมไปทำอะไรเอาไปขายได้ปะโอเคถ้าสถานการณ์ตอนนี้ฉันขอ เก็บวิกผมพวกเธอไปขายก่อนละกันนะเดี๋ยวฉันจะมาตบนะฉันขอเก็บวิกผมก่อนแป๊บนึงเหมือนเราแบบไปดูมาโอ้โหเสียงอลังการมากค่ะทุกคนค่อนข้างที่จะน่าจะดุเดือดอยู่พอสมควรเหมือนว่าเราไปเห็นมานะคะทุกคนว่ามันสามารถเอาวิกผมไปขายได้แป๊บนึงนะ เหมือนเราเคยเห็นว่ามันเอาไปขายอยู่ที่ที่แห่งหนึ่งนะคะทุกคนนั่นนั่นด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าโอเคนี่มันบอกว่าขายวิกผมได้เพราะฉะนั้นฉันจะขายวิกผมพวกหล่อน นี่ขายได้ตังค์เยอะปะก็ยังไม่เยอะนะทุกคนตอนนี้เรามีตังค์แค่18,000เองเพราะฉะนั้นมา เรามาเริ่มตบกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนมานี่ฉันขอเอาอุปกรณ์หน่อยละกันนะโอเคนี่เล่นหน้าทำอะไรน่ะอ๋อนี่จะก็อย่าลืมฉันสิยะนี่ฉันเอาส้วมฟาดหน้าเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรแกจะมาตบฉันเหรอฮะมานี่สิฉันขอเอาผมขายหน่อยได้ไหมอ๋อไอ้ใจเย็นนะใจเย็นจะแค่เดินผ่านเฉยๆนะโอ้ หน่อยมากเอ้ยอะไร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 นี่ฟาดฟาดอ้าวอ้าวไม่กล้านี่พ่นไฟใส่เลยฉันไปซื้อปืนไฟมาเป็นไงฉันไปซื้อปืนไฟมาด้วยฉันซื้อมาก่อนที่แกจะโดนนี่เผาไปเลยอย่ามาบ้านอ้าว โดนสิเอ้า เลือดเหลือศูนย์เขาตบเรารัวมากพ่นไฟใส่พ่นไฟใส่ทุกคนนี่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 อะไรอะไรกล้าหือกล้าอือนี่ตบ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 นี่นี่นี่แกทำวิกผมฉันหลุดนี่ฉันเก็บวิกผมแกเลยฟาดต่อฟาดต่อไม่รอแล้วนะนี่นี่แกทำฉันแกทำฉันฟาดต่อนี่นี่นี่ไอ้จิกลุกขึ้นมาสิยะแกกล้ามาเหรอชายแท้ชายแท้เหรอจะมาสู้กับกระเทยอย่างฉันนี่ตบหัวนี่จิกนี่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 เอาไงเอาให้ตัวช้ำไปเลยตัวน่วมไปเลยเหรอว่าแกจะมาสู้ฉันได้หนีจะหนีไปไหนฉันไม่ให้แกหนีหรอกนะบอกเลยนี่ฉันเก็บวิกผมต่อเก็บเผาด้วยฌาปนกิจไปเลยคันหนึ่งกลุ่มแกทำวิกผมฉันหลุดรู้ไหมว่าฉันไปต่อผมมาแพงแค่ไหนนี่นี่นี่ฟาดฟาดฟาดนี่เออนี่นี่นี่ชายแท้ ใช่แท้เหรอโอ้ยฉันขอโทษฉันขอโทษอย่าตีฉันเลยนะฉันขอโทษโอ้ยโอ้ยไม่ให้อภัยเด็ดขาดเพราะว่าผมฉันไปต่อมานานนี่นี่นี่ไม่ได้ลุกหรอกแกบอกเลยตบแบบ ตัวมัมฟาดมันฟาดมันตบไปเลยหยุดมันนะอย่ามามั่นนะคะหยุดนี่ตบนี่เตะนี่คิดเหรอแกคิดจะลุกขึ้นมาแกหยิบถังขยะขึ้นมาใช่ไหมแกจะมาสู้กับฉันเหรอ นี่ลุกแน่จริงก็ลุกขึ้นมาตบจะขนาดนี้ไม่ให้ฉันได้หายใจฉันจะลุกขึ้นมาสู้เธอได้ไงถ้าฉันไม่ให้ลุกแค่นั้นแหละนี่นี่นี่จิกเปียตบนี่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  ฉันขอวิกไปขายหน่อยละกันนะขอแค่นี้แหละฉันเอาไปขายต่อดีกว่าไออะไรอะไรแม่สาวอะไรแม่สาว ไอ้ แกทำเพื่อนฉันเหรอดิตบเลยวิกหลุดไปเลยนี่ไม่จำเจ็บแล้วไม่จำโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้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 เจ็บโอ้ยตายขิดเจ็บแล้วไม่จำเจ็บแล้วไม่จำใช่ไหมฮึ เอาให้ตัวช้ำไปเลยแก นี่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 เอาตบผิดคนเอาผิดคนผิดคนผิดคนฉันขอโทษฉันตบผิดคนฉันขอโทษนะคะเห็นไหมฉันถือปืนไฟนะเดี๋ยวฉันจะพ่นไฟให้หน้าแหกไปเลยโอ้ เอาวิกตัวเองไปขายได้ไหมเนี่ยทุกคนใช่ปะขอเก็บวิกตัวเองไปขายก่อนแล้วกัน <laughs> วิกหลุดแล้วก็เหมือนว่าเราจะสามารถทำลายตู้ ATM ได้นะคะทุกคนเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อของอุปกรณ์ต่างๆเพื่อมาต่อสู้กับพวกกระเทยในเมืองนี้นะคะทุกคนเนาะ โอเค ไหนมียายหน้าไหนจะมาเก่งกับฉันฉันขอดูซิอุ๊ยอะไรโนกีวีโนกีวีเดี๋ยวโนกีวีมารุมตบกับคนได้ด้วยหรองงมากโอ้ยด้านในเกิดสถานการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะฉันช่วยค่ะเกิดอะไรขึ้นคะเผาเลยเผาร้านมันเลยนี่อะ เกิดอะไรขึ้นแกทำอะไร นี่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 จิกเปียตบจิกเปียตบโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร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 จิกเปียตบนี่ตบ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 นี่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 แกกล้าเหรอแกกล้าเหรอทำอะไรอะไรหน่อยแกผมยาวเหลือเกินนะเอามาให้ฉันตบหน่อยเซไม่ได้ค่ะฉันเป็นนักล่าวิกผมอะไร อะไรเผาเผาค่ะเผาไปเลยนี่แกจะทำอะไรแกทำอะไรแกจะตีฉันเหรอบอกเลยจะมาเป็นตัวมาเหมือนกันไม่ได้บอกเลยกระเทยอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะบอกเลยกระเทยสองตัวอยู่ท่ามเดียวกันไม่ได้อะไรอะไรนี่นี่โอ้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 เผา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 แกจะทำอะไรฉัน ก็เผาไปเลยสิคะโอ้ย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 นี่เมื่อกี้ทำฉันแสบมากเลยนะยายยากี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาช่วยมาช่วยโอ้ยโอ้ย แกชายแท้นี่เผาไปเลย กระสุนฉันหมดรอแป๊บนึง ช่วยด้วย อย่ามานะเข้ามาใกล้ฉันนะทุกคนเลือดเราจะหมดแป๊บนึงฉันต้องการเครื่องดื่มชูกำลังฉันต้องการเครื่องดื่มชูกำลังด่วนยายนี่ตามไม่เลิกยายนี่ตามไม่เลิกทุกคนหล่อนตามไม่เลิกหล่อนตามเราไม่เลิกเข้ามาใกล้ๆเผาให้ now burn baby burn บอกเลย now burn baby burn โอ้ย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 นี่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 บัดไส้เหลือเกินโอ้ยลุกลุกเร็วยายกี้ลุกล้มล้มล้มจิกเปียเอ้า หายโถไม่ใจเลยอ่ะไม่สู้เลยแป๊บนึงขอปิดทีวีแป๊บนึงทุกคนไม่ไหวจริงๆขออนุญาตซื้อไก่หน่อยนะคะโอ้ยเสียงอะไรวุ่นวายไปหมดขอมาซื้อปืนหน่อยละกันนะจ๊ะกระสุนปืนแบบช่ำๆ เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครหน้าไหนมาหือกับฉันได้อย่างแน่นอน <laughs> บอกเลยฉันขอเก็บอันนี้หน่อยละกันนะจ๊ะเอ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 ๊ะหัวรูปถ่ายหัวรูปถ่ายแกจะทำอะไรจ๊ะหยุดค่ะหยุดใช้ความรุนแรงนะคะบอกเลยว่าสถานการณ์นี้หยุดใช้ความรุนแรงอย่าตีกันค่ะหยุดก่อนค่ะหยุดโอ้ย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 ตายตายตายบอกเลยว่าอย่าทำให้กระเทยเดือดนะคะทุกคนบอกเลยว่าไม่งั้นจะเป็นอย่างภาพเช่นนี้นะคะทุกคนหยุดค่ะหยุดตีกันก่อนค่ะแม่สาวหัวโล้นหยุดก่อนค่ะแม่สาวผมค่ะหยุดตีกันก่อนนะคะเห็นไหมเห็นป้ายไหมเห็นป้าย stop นี้ไหมคะถ้าไม่หยุดนะคะจะฟาดค่ะแค่นั้นแหละเราเป็นกระเทยเราต้องรักกันนะคะเราเป็นมิตรกันค่ะ ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ถ้าแม่สาวสองคนนี้ตีกันถ่ายรูปไว้เลยค่ะฉันเตรียมอัดคลิปไว้แล้วบอกเลยขณะนี้นะคะมีแม่สาวสองคนกำลังจะแบบจะตีกันนะคะกล้องหน้าค่ะใช้กล้องหน้าตบกันเลยตบกันเลย <laughs> สายถ่ายเหลือเกินตบเลยแม่สาวคนนี้ถือโทรศัพท์มาเล่นแล้วอันนี้เรียกเพื่อนแล้วไปดีกว่าทุกคนฉันรู้สึกว่าฉันคันไม้คันมือมากเราไปตรงที่ปั๊มน้ำมันดีกว่าเห็นว่าปั๊มน้ำมันแบบ ค่อนข้างที่จะเดือดเหลือเกินน่ะเห็นไหมทุกคนดูสิ เดือดมากโอ้ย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 วิกผมวิกผมวิกผมฉันเก็บวิกผมก่อนขอวิกผมไปขายนะคะ โหในร้านหน่วงมากในร้านหนักหน่วงมากเกิดอะไรขึ้นพวกหล่อนใจเย็น อย่าตีกัน อย่าตีกันใจเย็นไอ้โอ้โหโดนลูกตบไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหวิกผมหลุดวิกผมหลุดโอ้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 โดนช็อต นี่ แกทำอะไรแกเอ้ยเอ้ยอันนี้อีฟาด วิกผมไม่มีเหมือนกันจิกไม่ได้จิกไม่ได้วิกผมไม่มีเหมือนกันมานี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉีด โอ้ยฉันหลบโอ้ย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 อย่าตีฉันโอ้ยโอ้ยนี่จะมาเป็นกระเทยเหมือนกันเหรอบอกเลยแกอยู่ซอยไหนฉันอยู่ซอย8โอ้ยฉันอยู่ซอย4โอ้ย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 หยุดก่อนให้ฉันลุกก่อนโอ้ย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 ให้ฉันลุกก่อน เผาไปเลยเผาเผาแกทำอะไรฉันเมื่อกี้แกทำอะไรฉัน จิกนี้จิกนี้ผมไม่มีจิกหนังหัวนี่นี่นี่เอาไงเอาไงฟาดต่อ นี่นี่
Okay, well, Sarah
นี่นี่ฟาดฟาด ฟาดเผาซ้ำนี่เผาซ้ำเผาซ้ำเผาซ้ำไปเลยอย่ามาเป็นตัวมัมเหมือนฉันตายไปเลยตายอย่ามามั่นอย่ามามั่นหยุดมั่นได้แล้วนี่
Both of y'all stay
เผาไปอีกหนึ่งรอบ เอาอีกนี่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 จะสู้กับฉันเหรอเผาไปเลยนี่เผาเผาเผาอะไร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 มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เผาเผาอย่างเดียวเท่านั้นไอ้ไอ้ไอ้อย่านะอย่าอย่าโอ้ยวิกผมหลุดโอ้ยสเปรย์สเปรย์พริกไทยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเขาใส่ไม่ยั้งเขาใส่ไม่ยั้งเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหหน่วงมากมีคดีโอ้ยเอาแอบตบมุมตึกโอเคฉันคิดค่ะฉันลุกไม่ไหวกับแม่สาวคนนั้นตบแรงเหลือเกินโอ้ยตายแกตอนนี้ตังค์ฉันหมดฉันต้องหาตังค์เพิ่ม <laughs> ขโมยตังค์เลยตรงนี้นัวมากตรงนี้นัวมากขอแจมหน่อยค่ะขอแจมหน่อยนะคะไฟเผาหมู่สังหารหมู่ขอแจมหน่อยค่ะเออแจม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 นะอย่าทำร้ายเพื่อนฉันเผาไปเลยซูซ่าปาตะก้าปาตะกี้ฉันจะลากไปตบมุมตึกมานี่ เออหน้าเสียเออโอ้ยหน้าแบบ หน้าแซบเหรอหน้าแซบหน้าแซบมานี่ฟาดฟาดต่อไม่รอแล้วนะ ตัวเหม็นไปสักนี่เอาถังขยะฟาดด้วยตัวเหม็นไปเลยนี่เออนี่นี่นี่ ตัวช้ำไปเลยตบมันตบต่อตบต่อเยกี้เอาอีกเออเอาอย่างนั้นแหละสาวเออฟาดไปนี่นี่อย่ามามั่นหน้าแถวนี้นี่มันซอยของฉันแกจะไปแบบมั่นที่ซอยของฉันก็ไปต่อมานี่ลากตบมานี่มานี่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 โอ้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 หนุ่มคนนี้อีกแล้ว หนุ่มนี้อีกแล้วไอ้ผู้ชายฉี่ใส่หน้าฉี่ใส่หน้ามาให้หมดโอ้โหกลับมากินบูสเตอร์ด้วยฉันก็กินได้เหมือนกันค่ะมา อะไรไงเออล้มไปอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยแกเก่งอะไรมาแต่ไหนเผาซ้ำขอเก็บผมนะคะอะไร เก่งเหรอเก่งเหรออันนี้ก็เหมือนกันฟาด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 ฉันไม่ให้ลุกทั้งคู่นี่นี่ฉีดสเปรย์เอ้ยเอ้ยฉีดสเปรย์พริกไทยซ้ำนี่เออเอามันเอามันสาวเอามันสาวเอออุ้มมันไปฉันขอนะจ๊ะคนนี้น่ะรู้หรือเปล่าว่าคนนั้นน่ะของฉันนะฉันเป็นคนตีมาตั้งนานนะเออรุมมันเอาตรงนี้แหละเออเอามันลงถังขยะไปเลยเออขึ้นไปเอาขึ้นมันเอามันขึ้นไปตบเอาขึ้นไปตบบอกเลยวันนี้น่ะเราจัดการไปได้หลายคนนะคะทุกคนเออบอกเพราะฉะนั้นอย่ามาเป็นตัวแม่ตัวมัมเหมือนกันนะคะบอกเลยถ้าอยากจะเป็นตัวแม่ตัวมัมก็อย่ามาหือใส่กันนะคะบอกเลยชีวิตจริงชีวิตจริงไม่เอานะคะทุกคนอย่าไปทะเลาะวิวาทกันแบบนี้นะคะทุกคนทำได้แค่ในเกมเนาะเออโอเคค่ะเพื่อนๆเราก็คงจะขอพอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้เราก็ตบคนมาสนำใจเหลือเกินนะคะทุกคนเนาะโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอตามคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวไปตบคนก่อนนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะดีเผาไปเลย now burn baby burn นี่เผาเผาเผาซะให้มันราบคราบนี่ไอ้อย่านะนี่อะไรชายแท้ชายแท้เล็บเจลก็จะมาทำอะไรไปไหนมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะบ๊ายบายค่ะทุกคนเผาไปเลยเออ